ส่วนท่านแรกครับคุณผู้ชมที่รับชมนะครับทางเพจต่างๆนะครับรวมถึงนะครับกับเพจ Facebook Miss Grand ราชบุรีนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจดาว
สวัสดีค่ะ เอ็ม จี อาร์ พี อาร์ ศูนย์หก เบลธัญธรธันจิราธนวัฒน์ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณได้ตำแหน่งอะไรออย
Best in Swimsuit ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจค่ะ แต่ว่าก็ก็คิดว่ายังไงก็ต้องเป็นของเราอยู่แล้วค่ะ
เออตื่นเต้นไหมเจอเพื่อนๆแต่ละคนกดดันไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกรอบค่ะ
เอออ่ะวันที่สิบแปดนี้เราจะเอาอะไรมางัดใจวัดใจกรรมการที่สุดเลย
หนูก็คิดว่าจะเป็นการการเดินค่ะ แล้วก็เดินทั้งชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีค่ะ แล้วก็การตอบคำถามค่ะ
อ่ะเรียนเชิญวันที่สิบแปด final ติดตามก่อน
ค่ะเรียนเชิญนะคะ final วันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า นะคะ มาดู final มาดูงาน final นะคะมิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ สิบแปด นะคะ ที่มอนติคาโลค่ะ